พิธาวางคิว 7-8 ไปช่วยสิทธิพล
จะไปช่วยหาเสียงที่อุบลราชธานี
อ๋ออุบล ก็เตรียมตัวแพ้ได้เลยพิธาไปอ่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาทางนู้นเขาทักษิณไปนะจ๊ะทักษิณจะไปอุบลไปช่วยหาเสียงนายกอบจอุบลเชียงใหม่แล้วก็ศรีสะเกษศรีสะเกษเนี่ยไตรสุรีส่งพ่อลงนายกอบจนะจ๊ะแต่ว่าให้ลงอิสระไม่ได้ลงภูมิใจไทย
อ่า อ่า ครับ
นายกอบจเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมคะ ให้พี่ก้องเล่าก่อนว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เราต้องเลือกทั้งหมดทุกจังหวัดถูก
อ่า เลือกอบจยกเว้นกรุงเทพอะเลือกหมดเพียงแต่ว่าปัญหาคือ
ไหมคะ
พอใกล้จะหมดวาระนะมีนายกอบจ หลายจังหวัดชิงลาออกเพื่อเอาความได้เปรียบทางการเมืองคู่แข่งตั้งหลักไม่ทันเมื่อชิงลาออกปุ๊บก็ต้องเลือกมันมีกฎหมายอยู่ว่าต้องเลือกตั้งภายในกี่วันเพราะฉะนั้นมันก็จะเลือกกระปิบกระปอยกันมาเรื่อยนะ ก็ผ่านไปแล้วเนี่ยทั้งหมด23จังหวัดจังหวัดล่าสุดก็คือกำแพงเพชรแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นอุบลราชธานีเป็นเชียงใหม่เป็นศรีสะเกษ
อืม ค่ะ
แล้วที่เหลือก็จะไปนู่นเลย1 กุมภาพันธ์ล็อตใหญ่ประมาณ50จังหวัดกว่าๆนะพร้อมกันเพราะว่าพวกนั้นคือนายกเขาไม่ลาออกอยู่จนครบวาระก็จะไปเลือกวันที่1
พร้อมกัน ค่ะ
กุมภาพันธ์ นี้เลือกมา23จังหวัดเนี่ยปรากฏว่า เราเอาตามความสัมพันธ์นะทั้งโดยตรงโดยอ้อมญาติพี่น้องพ่อเป็นสสเป็นอะไรอย่างเหล่านี้นะบางทีก็ลงอิสระแต่ว่าเชื่อมโยงกันได้ภูมิใจไทยเนี่ยคนที่เชื่อมโยงกับภูมิใจไทยเนี่ยได้ไป9จังหวัด นะ
อืม
เพื่อไทยเนี่ยได้ไป7จังหวัดนะเพื่อไทยก็ได้อุดรขอนแก่นพะเยา เลย นะยโสธรกาญจนบุรีสุโขทัย นะ
อืม
แล้วก็ รวมไทยสร้างชาตินะ3จังหวัด มีชุมพรก็เครือข่ายคุณลูกหมีนะเพชรบุรีชัยนาทชัยนาทก็
อืม
อนุชานาคาสายน้องสาวคุณอนุชานาคาสายเพชรบุรีก็นายกปลายอังกินัน
อนุชา อืม
นะครับแล้วก็มี พรรคกล้าธรรมนะก็คือพลังประชารัฐกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย นะ
อืม
ก็ได้พิษณุโลกราชบุรีแล้วก็ล่าสุดกำแพงเพชรก็ยังถือว่าตีว่าเป็นพลังประชารัฐก่อนเพราะว่าเป็นพี่ชายของคุณ
พิษณุโลกนี่มันมหกรรมมันเพื่อไทยนะพิษณุโลกเพื่อไทย
อ่า
ตอนนั้นไงที่จะชนะอ๋องอะพิษณุโลกไง
เพื่อไทย
สหบาทากันไงพิษณุโลกเพื่อไทยได้
พิษณุโลกเพื่อไทย
คือ23จังหวัดเนี่ยส้มกินศูนย์หมด
ส้มได้ศูนย์
ส้มได้ศูนย์หมดเพราะฉะนั้นอีก3จังหวัดในเดือนหน้าเนี่ยส้มก็จะได้ศูนย์หมด
น่าจะดูจากชื่อคนแล้วก็น่าจะได้ศูนย์หมดนะ
ศูนย์หมดก็จะส้มก็จะได้0ต่อ 26แล้วไปรวมลำพันตูกันในปีหน้า
อ่า